ใครอ่ะ
เฮ้ย เอ็กเค ใครครับเนี่ย น้องกู น้องกูก็เป็นใครไปแล้วเนี่ย
ผม
นี่ใครนี่แมวเหรอ
ใช่
ไม่ใช่แมวแมว น้าไม่เจอเองนานเองน่าเองทรงผมเปลี่ยนไปเนี่ยหรือใครมันเอาไม้ม็อบมาใส่บนหัวหลานน้าวะ แมว
เออแล้วแซวเกิน
ไม่เป็นไร
พอดีแบบผมดูโตเกียวกูลแล้วผมมันเปลี่ยนสีนะ
โอ้ยนี่น่าจะเป็นคาในแมวหรือเปล่า
ต้องใส่หน้ากากด้วย
คาเนกิหรือเปล่า
ขอโทษทีครับคิดเล่นไม่ได้
ผมชอบคากิอร่อยดีฮะ
อันนั้นขาหมู
ใช่เหรอ
เล่นเถอะ
โคตรหล่อเลย
แกงเราไปเรื่อยจัด เฮ้ยนี่ โรลเลอร์22ทีเข้าไปให้แล้วยังไม่มาไม้สัก
เฮ้ยยังไม่มาอีกเหรอน้องอะไรวะเนี่ย
ไม้น่าจะมาที่กล่องว่ะ
ต้องเอากล่องตัดดวงกล่อง
ต้องกล่องตัดดวงกล่องละ
แต่ดูจากโงเฮงแล้วคุณโรลเลอร์น่าจะสมพงษ์กับเลข23ครับ ครั้งที่23ก็คือติดชัวร์
3ติดกล่อง
เดี๋ยวพี่โอ๊ตเห็นผมชุดสูทจะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่โอ๊ตต้องเห็นชุดบ้าน
ใช่ใช่แก๊งเราทุกคนแก๊งเรามันต้องตัดได้กล่องนะ
ผมบอกเลยว่าเมาเล็กบ็อกซิ่ง
โอ้ยช่างโคตรเยอะอ่ะน้อง
ๆ
ก็ผมเก่งนี่ครับ
คุณสวยทำอะไรครับน้องๆ
สิบเวนไหมครับ
ให้หมดเลยให้หมดเลย
เตะมันลงเนี่ย
เนี่ยใครนะเนี่ยงานไม่ทำรำอย่างเดียว
ไม่มีเกาะด้วยรอบเนี้ย
ทำเสียงสุดหล่อไม่ไหววะเจ็บปวดวะ แสบคอด้วย
รอบนี้พี่ไม่มีเกาะด้วยให้เขาไปนะตีมัน
ขำๆพรุ่งนี้
เล่นแบบซ้อมทีม
ขอลูกเดียวพอผมจะไปขายยาต่อในมือผมมันอยากสวมสนับเข้าไปแล้ว
พรุ่งนี้ดิพรุ่งนี้ดิ
แล้วคุณมอร์นิ่งจะได้สนับแล้วนะฮะ
อ๋อเปล่าครับผมมีอยู่1 เหรียญนะครับในตัว
ไอ้ดอกลงแล้วปะ
โอ้ย
อีก119 เหรียญก็ได้ครับ
9เองนะ
เพื่อ
เปิดนี่
อุ้ยตีลังกาเลยเหรอ
เอาว่ะไอ้มอนมันเกิดว่ะมันไม่ใช่ชุดแก๊งแล้วมันเกิดว่ะ
เนี่ยตีลังกาเลย โหดเกิน
โหฮาราคินโคตรเยอะเนี่ย
นี่แอคด้วยแอคด้วยดู
ไอ้มอนเอามอนเอาคืนมอนเอาคืนมอนอย่าเอาคืนอย่าวิ่งมาหาพี่ไปเอาคืนน้องอย่าวิ่งมาไม่ได้ใส่ชุดแก๊ง
ผมเอาเลยได้ไหม
มอนพี่ไม่ช่วยนะ
เฮ้ย
มียาไหม เอาให้กูดิมาดิ85 85
วัยรุ่นแต่เวลาเราโดนตีพยายามดูเกาะไว้ด้วยบางทีเราปั๊มตอนเกาะเต็มไม่คุ้มเผื่อไปกดผิดเนี่ยแหละไอ้ที่แรกๆก็เป็นบ่อย ใส่เกาะทับ
และกายล่างรถด้วยครับ
เตรียมตัว ระวังไป
อันนี้ยังปลอมตัวเป็นแคนดี้อยู่เนี่ย
<laughs> ไม่ได้ปลอมเลย
เมื่อวานผมตีแคนดี้ไป2 คนเลยอะ
ใช่ตาย
ไป2 คน
ไม่น่าเป็นมันเลย
จังหวะโคตรเหมาะเหม็ง
เหมาะเหม็งปลายไม้สุดๆ
ใช่
ไม่ใช่สิไม่ใช่ปลายไม้สิ
คือแบบเป๊ะ หัวเป๊ะๆแต่ตีศัตรูไม่ค่อยโดนหัวเป๊ะๆอย่างนั้นคือความรู้สึกมันรู้เลยว่าโดนหัวไปแล้วขอโทษไปก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรครับเป็นบุญแล้วที่โดนไม้พี่ชายที่แสนดี อุ้ยอภินิหาร เดี๋ยวคุณโรลเลอร์ครับ
ว่า
เดี๋ยวคุณโรลเลอร์เดี๋ยวเก็บ ซ้ายมือนะเดี๋ยวผมเก็บแกงขวามือ
เหยียดเช่
ได้ครับ
คนละแก๊งเลยเหรอ
ใช่ผมให้ พวกพี่ที่เหลือเขาไปเก็บพวกตำรวจแล้วก็ช่าง
โคตรเอา
เก่งมาจากไหน
bandage ไม่มี cooldown พกได้100 อันอย่างเงี้ยได้อยู่
กดปั๊บใช้ปุ๊บ
warm up ร่างกายเฮ้ย จะเฮิร์ตยืดก่อนยืดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเราเย็นๆเนาะข้างหลัง
นี่ไงบันเดาส
เอลเคสนะครับเรา
หมอลำซิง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 
จังใดกับบอลลูน
นะนับยังไงนะต้องเอา7 คูณ
เขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้ว
ถึงจะรู้ว่าเราคือ
เขาเก็บแล้วเขาใช้สูตรเรานะ เขาใช้สูตรเราเมื่อวานนะ
ดำแม่งมา
มา
ตื้อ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 
อุ้ยหลบมาขอโทษ สวย
ใจเย็นใจเย็นสองคนใจเย็น
บอสมีเบนเดดไหมอะบอส
เอ๊ะ